ลงโทษลูกโดยการที่งด YouTube ไม่ให้เล่นเกม งดไม่ให้ดูการ์ตูน คุณกำลังทำให้ลูกก้าวร้าวโดยน้ำมือคุณเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วย บางคนบอกว่าก้าวร้าวยังไง แต่เป็นเพราะเขาเล่นแล้วเขาหัวร้อนเวลาเล่น สิ่งที่เรากำลังทำโทษเขาคือการขยายความรู้สึกหรือขยายสมองอารมณ์ให้ทำงานหนักขึ้น เขามาด้วยอารมณ์ไม่สามารถรับมือกับสมองอารมณ์ตัวเองได้ ตอนที่เขาแพ้หรืออะไร แต่ตอนนี้คุณกำลังงดให้เขาไม่ได้เล่นเกม เท่ากับว่ามีก้อนอารมณ์หนึ่งแล้วที่เขากำลังต้องเผชิญ แล้วเขาต้องหงุดหงิดกับคุณที่ว่าคุณต่อต้านการเล่นเกมของเขา เขาก็ยิ่งโมโหคุณได้มากขึ้นอีก เท่ากับว่าคุณกำลังสอนลูกให้ระงับอารมณ์ด้วยการเบี่ยงเบนใช้การลงโทษด้วยอารมณ์อีกอันหนึ่ง พอเขาโมโหคุณจัดการเขายังไง Nicky จะเล่าเคสหนึ่งเป็นเคสจริง เป็นนักเรียนของ Nicky ในคอร์สของ Nicky เลย คุณพ่อคุณแม่เข้าร่วมงานวิจัยกับโรงพยาบาลที่ดังพอสมควร เขาจะดูว่าเด็กเนี่ยไม่มีการดูจอเลยเนี่ย อารมณ์ความก้าวร้าวจะลดลงได้แค่ไหน คุณพ่อก็คือไม่มีทีวีที่บ้าน ปรากฏว่าเด็กคนนี้โตไปอายุประมาณแปดขวบแล้วณปัจจุบัน ปรากฏว่าผลลัพธ์ตอนนี้เด็กคนนี้ก้าวร้าวมากๆ คุณแม่ก็เลยมาให้ Nicky ช่วย พอมาคุยกันคุยกันไปคุยกันมา ก็เจอคล้ายๆเคสประมาณเนี้ย เอาจริงๆมันมีหลายองค์ประกอบนะ พ่อตีด้วยอีกอะไรอีกนู่นนี่นั่นด้วย องค์ประกอบหนึ่งที่เหมือนกันคือเรื่องนี้ เราห้ามไม่ให้เขาเล่นเกม เพื่อเป็นการลงโทษที่เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ในการที่เขาเอ่อโมโหไปเมื่อวานอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นอีกเคสหนึ่งเมื่อวานยึดโทรศัพท์หวังว่ากะจะให้ลูกไปโรงเรียน แล้วถ้ามันไม่ไปแล้ววะ คุณจะต้องคืนโทรศัพท์เขายังไง ในเมื่อคุณสร้างเงื่อนไขขึ้นมา มือถือ สำหรับยุคนี้คุณต้องมีการติดต่อโทรหาเขาป่ะ แล้วกลายเป็นว่าคุณยึดโทรศัพท์เขา แล้วคุณบอกเงื่อนไขว่าต้องไปโรงเรียนถ้ามันไปอ่ะคุณคืนให้ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ไปอ่ะ คุณจะทำยังไงอ่ะ เนี่ยคือการฆ่าตัวตายชัดๆเลย สุดท้ายคุณก็ต้องคืนโทรศัพท์เขาอยู่ดีป่ะ เงื่อนไขกับข้อตกลงต่างกันตรงไหน ถ้ามึงไม่ไปกูไม่คืน นี่คือเงื่อนไข แต่ถ้าข้อตกลงมันจะเป็นการที่ว่าฉันและเธออยู่ใต้ข้อตกลงเดียวกัน ฉันเข้าใจเธอ และฉันก็พยายามอยากให้เธอเข้าใจข้อตกลงนี้ด้วย ร่วมกันทำข้อตกลงนี้กับฉัน สิ่งที่เราทำตรงนี้ไม่ใช่การตามใจ เข้าใจเขาว่าเขาอยากเล่น แต่อดทนรอพรุ่งนี้นะ Nicky จะบอกเลยนะ ถ้าคุณมีระเบียบวินัยจัดๆที่บ้านเลย ไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่ดี แต่บอกว่ามีอันตรายบางอย่างที่ว่าคุณกำลังไม่เห็นในอนาคต เพราะว่าตอนนี้สามขวบสี่ขวบมันยังยอมทำให้ได้เว้ย แต่พอประมาณห้าขวบแล้วเนี่ยหกขวบเป็นต้นไปแล้วเนี่ยจะเริ่มละ จะเริ่มมีการต่อรอง จะเริ่มมีการไม่เห็นด้วยกับพ่อแม่ แล้วก็จะเริ่มมีคอนฟ lict กันละ ทีนี้ความสัมพันธ์ก็จะแย่ลง แล้วสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นการลงโทษที่ดี มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณรู้วิธีที่ดีกว่า ติดจอแล้วแม่ไม่ให้ดูเขาจะเครียดไหมคะ เครียดค่ะ เหมือนคุณไม่ได้เล่นโทรศัพท์อ่ะ เหมือนคุณเล่น TikTok อ่ะ แล้ว Nicky ไม่ให้เล่นอ่ะ เครียดปะล่ะ อยากเล่นอ่ะ ผัวอยู่ในนั้นอ่ะ เราก็จะเครียดแต่เราสอนเขารับมือกับอารมณ์ยังไงให้เขาจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไหมถ้าไม่มาเรียนอ่ะสุดท้ายคุณก็ไม่ได้แก้จริงๆอ่ะเด็กก็เหมือนเดิมอ่ะแล้วคุณก็พังเหมือนเดิมมาเรียนคุณจะเห็นปมตัวเองก่อนเลยนะ <laughs> พ่อแม่ทุกคนจะแบบ <gasps> flashback ไปที่ตัวเองบางคนร้องไห้เรียนไปร้องไห้ไปเพราะว่าตัวเองโดนขยี้สิ่งที่ Nicky พูดในคอร์สเขาทำกับลูกและเขาก็โดนมาแบบนั้นมันถ่ายทอดกันมาจากแม่เขาอีกทีนึงแล้วเขาก็ทำกับลูกโดยที่เขาไม่รู้ตัวมาก่อนคุ้มค่ามากๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณและชีวิตลูกในอนาคตทั้งชีวิตนะ